Raptor V8 นะ อ้าวสตาร์ทได้ไหมอ่ะ โอ้ <laughs> ดูก่อน ยีเคโคตรโหด เดิมๆมาโคตรเงียบอ่ะ ใส่ท่อชุดนี้ไปเดินใหม่ยกเส้นโอ้โหแม่งโคตรคำราม นี่ Raptor F150 นะครับแต่เดิมทีมันเป็น F150 ตัวธรรมดานะครับนี่เอามาแปลงถอยมาถอยมาถอยมา เดี๋ยวเอา รถไปทำช่วงล่างหน่อยฮะแล้วก็ไปลบโค้ดไฟหน่อยเหมือนไฟมันเด้งโชว์นะฮะ ABS เดี๋ยวทำใหม่เดี๋ยวทำใหม่เดี๋ยวมาดูโฉมเต็มๆกันว่าตอนที่ใส่ล้อแล้วเนี่ย มันจะสวยและโหดแค่ไหนให้ดูทรงก่อนยังไม่เรียบร้อยนะยังไม่ 100% นะให้ดูทรงก่อน นี่ฮะ ใครว่าคนไทยทำไม่ได้ฮะนี่เสร็จแล้วนะฮะ F150 ตัวเก่าแปลงโฉมทั้งคันเลยฮะหน้าหลัง นี่ เป็น Raptor Generation ปัจจุบันนี่ฮะปี 2022-23 นะฮะ part อะไรที่เป็นเหล็กนะฮะ มันไม่ใช่เอามาสวมครอบทับนะเว้ยมันต้องมี ศิลปะในการทำด้วย เป็นงาน custom นะฮะ นี่แล้วก็ล้อนี่ฮะล้อ นี่ครับล้อชุดนี้ที่จะใส่ให้รถลูกค้า นี่เลยฮะ XF ขอบ 20 นะครับ Offset -44 กับยาง Fuel MT นะฮะประเทศลาวเขาก็ถนนก็ลุยๆหน่อยก็จัดดอกนี่ฮะลุยๆเลย นี่ เดี๋ยวดูนี่ล้อเดิมล้อเก่า กับล้อใหม่สดๆดู ความต่างคนละเรื่อง เป็นไงดูความต่างโอ้โห อะไรวะมันเห่าอะไรวะเห่าจักรยาน อ่ะยกขึ้น โคตรหล่อ โคตรหล่อโคตรหล่ออ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอากลับมา ประกอบเก็บงานอีกนิดนึงบอกเลยว่า ดูเดี๋ยวมาดูกันนะเร็วๆนี้ผมคงต้องบินไปลาวไปส่งนะ เดี๋ยวจะเอาไปส่ง นะครับ ไงหนัก เอวดีก็ต้องมีแรงเอวไม่ต้องมามองให้ช่วยเอวไม่ไหว นี่ กันชนท้าย F150 สเกลของมันเลยฮะไอตัวที่เราแปลงๆกันอยู่นั่นแหละนี่ เอามาใส่นะฮะชุดท่อนะฮะ นี่ไฟท้าย original เดิมๆนะครับกระบะเหล็ก ฝาถังน้ำมัน นี่ นี่ เป็นไงโอ้โหนี่ พวงมาลัยซ้ายรถลาวแท้ๆ นะ บันไดข้าง แรปเตอร์ นี่ ชุดหน้าช่องลม เห็นไหมดู นี่ ชุดด้านหน้า เดี๋ยวเอามาเก็บงานแล้วเดี๋ยวมาดูโฉมเต็มๆกันนะฮะ FC จากสปป.ลาวถ้าไม่เชื่อใจเขาคงไม่เอารถมาให้ทำ1 เดือนหรอกนะฮะอ่ะฝากไว้ครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์รีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่ะฝากไว้ครับแค่นี้แหละทักทายยามเย็นฮะ